ตาจนพูสวยมากโอ้ ตกใจมาก โอ้
ถ่ายดิ
วิวสวยอ่ะ ตอนนี้แข่งสุดสองนาทีแล้ว
แล้ว
เฮ้ยเหลือตรงนู้น อยากเห็นตรงนู้นอีกอ่ะ สวยว่ะ สวยอยากจะเป็นลมโอ๊ยตรงนี้ก็ได้ โอ๊ยต้องไปดูใกล้ๆถึงทุกคนจะเห็น
เบล หนูอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวพ่อตัดให้ ถ่ายไว้เลย
นะคะ
โอเคไหม
เร็วมาถ่ายตรงนี้ก่อนเนี่ยนะ
ไงไง
ว้าว
โอ้ย มาแล้วโอ้ยถ่ายไว้ก่อนยกไว้ก่อนยกยก เร็ว เร็ว
โอ้สวยอ่ะ
ได้ พอแล้วลูก พอแล้วลูก พอแล้วปิดคลิปซะเดี๋ยวพ่อตัดให้ อย่าเพิ่งลงนะ ตัด เดี๋ยวพ่อตัดให้ก่อน